แต่วินาทีนี้ข่าวแว่วมาจิ้งจกกระซิบข่าวอีกแล้วรวดเร็วเหลือเกินสายข่าวเรารายงานมาบอกว่ามีคนที่ชื่อกิติรัตน์ ณ ระนองเดินทางไปคุยกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่สายข่าวรายงานมาค่อนข้างตรงกันสองคนไปคุยกันยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้การสนับสนุนอดีตผู้อำนวยการธนาคารออมสินขึ้นมาเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะออมสินสนับสนุนนโยบายรัฐมาโดยตลอดตอนนี้กลายเป็นคนของฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงแล้วมากดดันในวินาทีสุดท้ายจะส่งคุณวินไทยขึ้นมาเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยแทนนั่นก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคัดค้านว่าไม่ให้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองมาเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับฝ่ายการเมืองการเมืองแทรกแซงได้ธนาคารว่าการแห่งประเทศไทยต้องเป็นอิสระจากฝ่ายการเมืองวันนี้มันถูกแปรรูปมาเป็นจากกิติรัตน์ ณ ระนองมาเป็นอีกบุคคลหนึ่งใช่หรือไม่มันเกิดเป็นนอมินีต่อเนื่องกันมาใช่หรือไม่มันเป็นโซ่ต่อข้อกันมาไล่เรียงกันมาไม่ใช่กิติรัตน์กิติรัตน์ก็ไปคัดเลือกบุคคลที่ตัวเองสามารถแคนดิเดตได้สามารถจัดการได้สามารถบงการได้หรือขอความร่วมมือได้โดยใช้อิทธิพลทางการเมืองผ่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรจัดการเข้ามาซึ่งจะเสนอขึ้นในวันอังคารที่แปดที่จะถึงนี้แล้วเราจะเอายังไงไม่ต้องไปไหนอยู่ใกล้ๆที่ทำเนียบรัฐบาลนี่เองดังนั้นวันอังคารที่แปดพี่น้องครับเราเพิ่มภารกิจอีกหนึ่งภารกิจอังคารที่แปด แปดโมงครึ่งพร้อมกันที่ทำเนียบรัฐบาลก็การเมืองก็จะแทรกแซงทำเป็นหลายชั้นหลายตลบทำเป็นบอกไม่ได้กิติรัตน์ก็จะเอาคนโน้นไม่เอาคนนี้ดังนั้นพอมันสามารถมองเชื่อมโยงหาข้อต่อระหว่างโซ่ได้เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้มันหาข้อต่อได้ว่ามันเป็นคนของไทยไทยเป็นคนของไทยมันสามารถอธิบายเชื่อมโยงกันได้เขาคิดว่าคปทจะเป็นลักหลับหรือไงยักษ์ไม่ได้หลับนะคปทเนี่ยคปทในหน่วยรบแนวหน้าที่ทำทุกเรื่องนะเพราะอะไรเพราะพี่น้องนี่ทั้งนักวิชาการและพี่น้องทั้งหลายก็หวังว่าคปทจะเป็นหัวหอกที่ประชิดทำเนียบเร็วที่สุดมีอะไรก็ส่งข้อมูลมาเรื่อยๆตอนนี้ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรหรอกอ่านแต่ข้อมูลก็ปวดหัวแล้วถ้าคิดอะไรไม่ออกก็บอกคปทก็แล้วกันคปทจะเป็นแนวหน้าให้ดังนั้นวันอังคารแปดโมงครึ่งเราก็พร้อมกันที่นี่ทำเนียบรัฐบาลไม่เห็นด้วยที่การเมืองจะไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยกิติรัตน์ ณ ระนองเราก็ทำการไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวมาได้แล้วรอบนี้ก็คิดว่าคนของกิติรัตน์คนของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะเข้ามาแทรกแซงต้องมาจัดการเราก็รู้แก้วรู้แปลวไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นอังคารแปดโมงครึ่งเจอกันที่นี่